สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะมาค่ะวันนี้นะคะเป็นชาวลัคนาราศีตุลนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลช่วงนี้นะคะปักแรกของเดือนตุลาคมนะคะปัญหาครอบครัวนะคะช่วงนี้ว้าวุ่นใจกับปัญหาครอบครัวใช่ไหมคะชาวลัคนาราศีตุลมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องต่างนะคะต่างไม่ลงรอยกันก็ไม่เป็นไรค่ะปล่อยวางนะคะนะคะถ้าอยากให้พี่น้องลงรอยกันหรือว่าเงินเข้านะคะชาวลัคนาราศีตุลให้ทำบุญใส่บาตรติดต่อกันสามวันนะคะให้ทำบุญใส่บาตรติดต่อกันสามวันนั่นเองนะคะแล้วเรื่องหลายๆเรื่องลุกเรื่องทุกข์ใจ เรื่องทุกข์ใจไฟในบ้านนะคะก็นั่นแหละค่ะใส่บาตรซะนะคะตอนเช้าสามวันติดต่อกันแล้วก็ใส่ข้าวโพดหรือเผือกหรืออะไรก็ได้นะคะของที่เป็นมงคลผลไม้สุกยิ่งดีผลไม้สุกก็คือชีวิตจะได้มีแต่ความสุขครอบครัวจะได้มีแต่ความสุขนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคนชาวเกิด ชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั่นเองนะคะเสริมดวงด้วยการนะคะใส่บาตรนะคะแล้วก็ถวายผลไม้สุกนั่นเองชีวิตจะมีแต่ความสุขสดใสนั่นเองค่ะมาค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะนี่คือตะวันนี่คือจันทรา ความมืดมนในชีวิตจะห่างหายไปคุณต้องเรียนรู้และเข้าใจชีวิตของคนเรามีสว่างก็ต้องมีมืดมืดในครั้งนี้เพื่อให้เราได้พักผ่อนเพื่อให้เราได้คิดทบทวนนั่นเองนะคะตะวันจันทราครั้งนี้มาเพื่อบอกคุณเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้ดูไพ่นี้เพราะอะไรคะไม่เคยเกิดเลย ตั้งแต่เราเปิดไพ่มาเป็นอ่าเป็นหนึ่งปีแล้วนะคะตั้งแต่เราเปิดไพ่มาปีหนึ่งแล้วไม่เคยเห็นตะวันและจันทราคู่กันแบบนี้แสดงคนว่าคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะคะไพ่คู่นี้เป็นไพ่ที่เหมาะสมกับคุณนั่นเองนะคะแล้วเป็นไพ่ไพ่ที่คู่ควรสำหรับคุณอย่างยิ่งนั่นเองนะคะแล้วที่อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนชาวธาตุลมด้วยเป็นคนธาตุลมธาตุลมก็จะคิดเร็วทำเร็วและเป็นแม่ของธาตุลมด้วยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนับจากนี้ชีวิตดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเดอะมูนไม่ใช่เรื่องร้ายนะคะคุณแค่เป็นกังวลในเรื่องภายในครอบครัวคุณเท่านั้นเองและนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะเพราะอะไรคะเพราะขึ้นเดอะซันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิด ลัคนาราศีตุลและราศีตุลภายใน สิบหก วันนี้ แต่อันนี้เราอ่านช้านิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ มาต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้เตรียมตัวรับข่าวสารดีๆได้เลยค่ะ ภพตนุนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ หางานเก่งนะคะ คุณไม่มีทางตกงานแน่นอน แล้วคุณกำลังมองหางานที่สองของคุณอยู่ งานที่สองอาจจะเป็นงานสำรองของคุณ อาจจะเป็นงานในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะสมัยนี้งานโลกออนไลน์มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ บางคนกำลังจะได้โอกาสได้ทำงานกับคนชาวต่างชาติด้วยซ้ำนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นะคะ จะมีแต่ความสุข การงานของคุณจะโดดเด่นแม้ว่าในบ้านจะมีปัญหาแต่ระวังรักษาสุขภาพนิดนึงนะคะ ในโรคกล้ามเนื้อโรคไขข้ออะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนมีศักยภาพ คุณจะกลัวอะไรเล่า นะคะ คุณมีทักษะ คุณมีศักยภาพที่ยิ่งกว่าคนอื่นนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุดินน้ำลมไฟอะไรก็ตามแต่นะคะ The Magician คือผู้มีความรู้ ความรู้แล้วคุณก็เป็นผู้ทดลองชอบทดลองก่อน ก่อนที่จะลงมือทำ เมื่อเห็นผลแล้วคุณถึงลงมือทำนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นคนเจ๋งนะคะ เมื่อคุณมีกฎพลังเมื่อคุณมีกฎแรงดึงดูดแบบนี้ คุณสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ ทักษะที่คุณมีนำเอาออกมาใช้ค่ะ แล้วคุณจะได้ผลตอบรับที่เป็นผลตอบรับที่งดงาม ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะมีโอกาสได้สิ่งนั้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกำลังดึงดูดคนรักใช่ไหมคะ Lucky in Love and Lucky in Game อย่าลืมนะคะ ถ้าปัญหาครอบครัวหรือคู่รักของคุณ หรือครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็ก ญาติพี่น้องอะไรมีปัญหากัน คุณใส่บาตรสามวันค่ะ ใส่บาตรสามวันตอนเช้านะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีกลับมามีความสุขอีกครั้ง เมื่อคุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ แล้วตอนเช้าบอกกับตัวเองก่อนไปทำงานหรือทำอะไร บอกว่าคุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนที่มีวาสนาเหนือใครๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็ชื่นชมตัวเอง บอกว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่มีความสุข ถ้าใครไม่ซื้อดอกไม้ให้เรา เราก็ซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ถ้าใครไม่รักเรา เริ่มที่เรานี่แหละค่ะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้เริ่มที่คุณก่อนเสมอ ชาวลัคนาราศีตุลคุณเป็นคนใจดีนะคะ แล้วนี่ The Lover นะคะ ความรักก็จะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณเริ่มต้นที่จะรักตัวเอง หวงแหนความสุขของตัวเอง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ นับจากนี้โอกาสใหม่ๆของคุณจะเข้ามาหาคุณนี่คือราชินีถือไม้เท้า คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งบางทีนะคะ คุณอาจจะมี โอกาสนะคะ ได้เดินทางใกล้ไกลและคุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น เนี่ยค่ะ การเข้าสังคมคุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะได้เดินทางนะคะ พบปะนะคะ หรือว่าเข้าอบรมสัมมนาต่างๆ เข้าวงสังคมมากขึ้น และเข้าวงสังคมครั้งนี้เป็นเข้าวงสังคมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณชาวนะคะ ลัคนาราศีตุลถ้าเป็นผู้หญิงการงานของคุณจะโดดเด่นมาก คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ แล้วความรักคุณก็จะเข้ามา คุณเป็นคนที่มองคนออกเรียบร้อยแล้ว ใครให้ไม้คุณก็ให้ไม้ ใครให้ดอกไม้คุณก็ให้ดอกไม้ ใครให้ผีเสื้อคุณก็ให้ผีเสื้อ ใครให้ใจคุณก็ให้ใจ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ระวังเรื่องการงานนะคะ แต่คุณเคลียร์ได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดปัญหาเรื่องการงานนะคะ เห็นไหมคะ ลูกน้องคุณหรือว่าบริวารของคุณหรือคุณเอง ทะเลาะกับลูกน้องบริวารหรือไม่เข้าใจกัน ให้คุณลองเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วคุณจะแก้โจทย์นั้นได้นั่นเองนะคะ ไม่มีใครไม่เกิดปัญหา ถ้าเกิดปัญหาเราก็เราก็แค่หาทางออกในปัญหานั้น นั่นเองโดยใช้สติไม่ใช้อารมณ์เข้ามาร่วมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ควรจะรู้ไว้นะคะ ช่วงเวลา สิบห้า วันนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ นับจากนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะแก้ปัญหาในเรื่องการงานได้ไหมคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ดังใจให้คุณรู้ไว้ว่าไม่เป็นไรคนอื่นเขาก็เจอเหมือนกัน รอโอกาสเห็นไหมคะ สามถ้วยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณแต่มีหนึ่งถ้วยกำลังจะมายื่นให้คุณแค่คุณรู้จักใช้สมาธิและปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณที่มีอยู่ เพราะคุณเป็นคนเรียนหนังสือเก่งนะคะ ถ้าเรียนด้านกฎหมายนี่คุณ number one เลย นั่นเองนะคะ บางคนเป็นนักกฎหมายด้วยซ้ำ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ ถ้ารู้ว่าเกิดปัญหาเรื่องราวอะไรก็เย็นให้พอรอให้เป็นใช้สติให้มาก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี โดยไม่มีใครเจ็บ โดยไม่มีใครเสียใจ นั่นเองด้วยสติปัญญาของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ จัดเหม็นสิ่งที่คุณปรารถนา คำอธิษฐานของคุณ The Magician นะคะ ความสำเร็จของคุณ คุณปรารถนาจะได้รับผลงานที่โดดเด่น คุณก็อาจจะได้รับผลงานที่โดดเด่น คุณปรารถนาความรัก คุณจะได้เจอความรัก คุณปรารถนาเงินทอง คุณจะได้เงินทอง คำอธิษฐาน นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจักรวาลกำลังส่งตรง ให้คำอธิษฐานของคุณเป็นจริงนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุล เมื่อคุณทำการ แต่ถ้าเรา เป็นศาสนาอื่นล่ะแม่หมอ อ่า เข้า เข้าศาสนาตัวเองสักสามวันนะคะ ตอนไหนก็ได้นะคะ ก่อนวันที่สิบหก นั่นเองไม่ใช่ไปทำวันที่สิบหกนะคะ เพราะว่าเราอ่านอันนี้เป็นปักแรกนะคะ ของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกมิถุนายนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ พัฒนาตัวเองค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมพัฒนาตัวเองนะคะ เมื่อเกิดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างออกไปข้างนอกออกไปแตะขอบฟ้า แล้วคุณจะรู้ว่าฟ้าท้องฟ้ายามเช้ามันสวยสดงดงามมากขนาดไหน เหมือนวันนี้แหละค่ะนะคะ วันนี้เราอ่านวันที่สามมิถุนายนนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ต่อค่ะนะคะ ออกไปแตะขอบฟ้าออกไปทะเลออกไปเที่ยว แล้วคุณจะได้เจอไอเดียใหม่ๆ ไอเดียที่จะนำพาองค์กรของคุณประสบความสำเร็จอะไรที่มันเป็นทุกข์มันเป็น toxic ก็วางไว้ตรงนั้นแหละค่ะ อย่าเอาเข้าบ้าน ความในอย่าออกความนอกอย่าเข้านั่นเองนะคะ บ้านไม่ที่ไม่ใช่ที่รองรับสนามอารมณ์ของคุณนั่นเองนะจ๊ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ลัคนาราศีตุลหรือราศีตุล ดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้ว นี่คือ The Wheel of Fortune คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคนนะคะ บางคนนะคะ ได้เป็นหัวหน้า ได้เป็น manager บางคนได้เป็นผอ.นั่นเองนะคะ นี่คือแล้วคุณจะมีโชคลาภ ถ้าคุณอยากซื้อรถใหม่ อยากออกรถใหม่ คุณออกได้เลยค่ะ อยากซื้อบ้านใหม่ อยากออกบ้านใหม่ คุณทำได้เลยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คุณจะมีโชคลาภทางด้านอสังหาริมทรัพย์ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะกลัวอะไรเล่านะคะ เพราะว่าคุณเป็นแม่ราศีธาตุลม แล้วอีกอย่างดาวพฤหัสนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน มิถุนก็ธาตุลม แล้วก็อะไรคะ ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมธาตุลมอีก แล้วคุณเป็นแม่ธาตุลม อะไรที่คุณจะได้รับก่อนทุกอย่างนะคะ ไม่ว่านะคะ ความสุขนะคะ โชคลาภเงินทองคุณจะได้รับก่อนราศีมิถุนคุณจะได้รับก่อนราศีกุมนั่นเองนะคะ เพราะคุณคือแม่ธาตุลม แสงสว่างในชีวิตคุณกำลังเกิด นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Swords ก้าวไปอย่างมุ่งมั่นนะคะ ก้าวไปข้างหน้า คุณคือแม่ทัพใหญ่นะคะ คุณมี คุณคือแม่ทัพใหญ่แห่งธาตุลมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลมมันไปเร็วอยู่แล้วค่ะ ความห้าวหาญความฉลาดของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในปี หกแปด นี้ เพราะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขเก้าถ้วยนะคะคุณจะมีบริวารมั่งคั่งนับจากนี้ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ เพราะเห็นราชินีถือไม้เท้า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Nine of Cups บารมีของคุณบังเกิด ถ้าใครอยากมี baby คุณจะมี baby ถ้าใครอยากมีความสุขครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ครอบครัวที่เกิดความระหองระแหงหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ จะไม่เป็นอีกต่อไป เพราะจากนี้คุณจะมีอำนาจคุณพูดอะไรให้กับครอบครัว ครอบครัวก็จะเชื่อในคำพูดของคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณปรารถนาจะมีบ้านจะมีเงินซื้อบ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ นี่คือไพ่สี่เหรียญ คุณปรารถนาจะมีเงินซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้ออสังหาหรือเปล่าคะ เพราะคุณกำลังปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นความจริง ให้คุณหวงแหนเงิน เก็บเงินให้พอ แล้วเอาเงินสดนั้นน่ะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เก็บไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณอยาก อย่าเอาเงินไว้กับตัวนะคะ ให้บริหารจัดการเงิน ให้เงินทำงาน ให้เงินเป็นเหมือนอุปกรณ์ทำมาหากินของคุณ เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเงินอยู่กับที่อยู่ในธนาคาร มันก็แค่กินดอก แต่ถ้าคุณรู้จักบริหารจัดการการเงิน นำเงินไปต่อเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ปล่อยให้เช่าอย่างนี้ค่ะ แล้วความสุขของคุณเศรษฐี เศรษฐีจะไปไหนเสียนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุล เพราะช่วงนี้วาสนาของคุณมาถึงแล้ว แม้ว่าปัญหาครอบครัวจะเกิดระหองระแหงเรื่องสุขภาพก็ตาม แก้ไขตามที่แม่หมอบอก แล้วคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิต สิบหก วันนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ อย่าแค่ฝันนะคะ ต้องลงมือทำด้วย เจ็ดถ้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณมีไอเดียเจ๋งๆอยู่ในสมอง เยอะแยะมากเลย คุณอยากพัฒนานั่นอยากพัฒนานี่ แต่คุณไม่ลงมือทำ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ มันก็แค่ความฝัน มันก็แค่จินตนาการ แต่เมื่อไหร่คุณลงมือทำ เมื่อนั้นโอกาสเป็นของคุณเสมอนั่นเอง เมื่อไหร่ที่คุณได้จับ เมื่อไหร่ที่คุณได้ก้าวขาออกจากความฝันของคุณ แล้วก็กลับมาลงมือทำ เมื่อนั้นความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ เดินเดินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นี่คืออะไรคะ The Death ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ผู้กุมดวงชะตา ผู้กุมดวงวิญญาณ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้าเกณฑ์ชะตา นะคะ เจ้าเกณฑ์ชะตามาปลดปล่อยชีวิตคุณให้คุณได้รับความสุขอีกครั้ง เนี่ยค่ะ คุณอ้อนวอนคุณขอใช่ไหมคะ ว่าให้ปล่อยชีวิตให้ปล่อยดวงวิญญาณพวกเราไปเถิด เห็นไหมคะ เห็นเด็กคนนี้ขอไหมเนี่ยค่ะ ให้ดอกไม้แล้วนะคะ เจ้าเกณฑ์ชะตา หรือว่าในลิกิลิหรือว่าในนิลิกบาล ก็มาปล่อยคุณให้ชีวิตคุณไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปเจอบ้านหลังใหม่ ไปเจอสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ความดีของคุณดวงชะตาของคุณกำลังปรับเปลี่ยนนะคะ The Death หมายถึงผู้กุมดวงชะตา ผู้กุมวิญญาณ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้าเกณฑ์ชะตาของคุณมาปลดปล่อย หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะคะ ปลดปล่อยชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะได้รับอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ อิสรภาพที่มากกว่าที่คุณเป็น นี่คืออะไรคะ The Strength ความเข้มแข็งคุณจะได้รับปลดปล่อย แล้วการได้รับปลดปล่อยครั้งนี้ คุณแข็งแรงมากขึ้นนะคะ คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยม คุณจะเป็นคนที่ห้าวหาญ คนที่กล้าได้กล้าเสียมากยิ่งขึ้น สเตน แล้วคุณเป็นคนที่กล้าพูดกล้าเจรจามากขึ้น จากที่แต่ก่อนคุณอาจจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง นับจากนี้คุณจะไม่มีขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอีกแล้ว คุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และคุณกล้าพูดกล้าเสนองานกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะกล้าคุยกับเขา แต่ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ด้วยความที่จังหวะชีวิตอยู่ดีๆ ชีวิตคุณก็พลิกให้กลายคุณเป็นคนกล้าพูดกล้าเจรจามากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือ The Strength คุณเป็นคนเก่ง แล้วผู้ใหญ่นะคะ จะมองเห็นคุณค่า แล้วผู้ใหญ่จะมองเห็นศักยภาพของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง บางทีคุณก็ขาดความมั่นใจเพราะอะไรคะ เพราะมันเหมือนนะคะ เหมือนคนปิดตา เมื่อคุณปิดตาคุณจะขาดความมั่นใจ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดตาออกมอง โลกใบนี้ก็จะเป็นของคุณนั่นเอง ลองเปิดตาอย่าปิดตานะคะ เมื่อเราปิดตาทุกคนก็จะขาดความมั่นใจ เมื่อคุณเปิดตาไม่ยอมให้ใครมาปิดม่านตาคุณได้ เมื่อนั้นคุณคือคนชนะ คนที่ประสบความสำเร็จในปี สองห้าหกแปด นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และนับจากนี้ครอบครัวของคุณก็จะกลับมีความสุข เห็นไหมคะ แค่คุณเปิดตานะคะ คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรื่องที่คุณจะได้ก็คืออะไรคะ นี่คือจักรวาลเป็นของคุณ ครอบครัวของคุณกำลังจะมีความสุข คุณเห็นไหมคะ Ten of Cups ครอบครัวของคุณกำลังจะมีความสุขมากมายเหลือล้น เนี่ยค่ะ Ten of Cups นะคะ Ten of Cups ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนับจากนี้นะคะ วาสนาของคุณความสุขของคุณครอบครัว เมื่อครอบครัวมีความสุขสุขภาพสุขภาพกาย สุขภาพใจของคุณก็จะดีขึ้นเป็นล้านล้านเท่า จำไว้นะคะ ไม่งั้นเขาจะมีสถาบันครอบครัวไว้ทำไมคะ เพราะสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่แข็งแกร่ง ที่ทำเมื่อเราอ่อม เมื่อเรายม สุดท้ายครอบครัวก็คือ safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 บุญเก่านะคะ บุญเก่าบารมีเดิมกำลังจะส่งผลเมื่อคุณเชื่อมั่นในสักเมื่อคุณเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าเหรียญ ธุรกิจการขายของคุณค่าในหน้า ไม่ว่าคุณลงมือทำอะไร นับจากนี้คุณจะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหาร อุปโภคบริโภคหรืออสังหาริมทรัพย์ คุณจะมีรายได้เข้ามางอกเงยเป็นกอบเป็นกำ ให้คุณโฟกัสให้ถูกจุด และคุณได้โฟกัสถูกจุดแล้วล่ะค่ะ เพราะอะไรคะ นี่คือ Nine of Pentacles ไม่มีอะไรรวย รวย รวยแบบฉับพลันเหมือนทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ข มันมันล่วงออกมา ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตาม การงานของคุณจะโดดเด่น ปรับนับจากนี้เคยมีปัญหาเรื่องการงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ๆธุรกิจของคุณนะคะ นี่คือ การเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางในหน้าที่การงานของคุณนั่นเองนะคะ The Sun คุณเตรียมรับความสุขได้เลย และนี่คือ แปดไม้เท้าแปดไม้เท้าคือการงานที่โดดเด่น การงานมาจากคุณที่มีความสามารถมีศักยภาพ คุณได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมบ่วงเวรจากเจ้ากรรมนายเวรแล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้นะคะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะแปดนะคะแปด แปดดาบนะคะ Seven of Swords นะคะ หมายถึงว่านะคะ ชีวิตของคุณที่เจออุปสรรคปัญหามานะคะ เหมือนโดนพันธนาการ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรจองจำไว้ ไม่ต้องกลัวค่ะ แปดดาบออกมาบอกว่าคุณแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ เพราะอะไรดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณก็ออกจากปัญหานี้ได้ คุณอย่ากลัวค่ะ ปัญหามีให้เราแก้ไข ปัญหามีมีให้เราหาคำตอบ ไม่ใช่ให้เราหนีปัญหานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง The Tower บางคนนะคะ ปัญหามันจบแล้ว นับจากนี้คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ จบแล้วลุกขึ้นมาอย่างเร็ว จบแบบแลนสไลด์ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันมี The Sun อยู่แล้ว ปัญหาทุกอย่างต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ The Tower นะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าปัญหามันจะจบเมื่อไหร่ อย่าใช้คำว่าเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่ากฎจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ชอบคำนี้ แล้วก็คำว่าขอ อย่าใช้คำว่าขอ ให้ลงมือทำ แล้วก็ว่าคุณทำได้ คุณทำได้ คุณมีแล้ว คุณทำได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะ สิ่งที่คุณจะได้ การจบครั้งนี้จะได้ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ คุณจะได้ทำงานใหม่ คุณจะได้เปิดธุรกิจใหม่ สิ่งที่คุณเจอหนักหนาสาหัสนะคะ มันกำลังจบลงหรือมันจบลงแล้วล่ะค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนผ่านแล้วนั่นเอง ชีวิตภายใน สิบหก วันนี้โอกาสใหม่ๆ ถ้าถ้าเจออุปสรรคปัญหาอะไรบอกเลยว่าไม่เป็นไรนะคะ คุณผ่านมาได้อยู่แล้ว นั่นเองนะคะ และนี่คือคำตอบของคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลจะแสงแสงพระอาทิตย์ตะวันจันทราและก็ดารา ขอบคุณค่ะขอบคุณโคตรดีเลย ตะวันจันทราดารา คุณดูดิคะ ชีวิตคุณโคตร perfect ชีวิตโคตร perfect สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ